ก็
ปีก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย
ติดตามผลงานเห็นน้ำแดงมีจี้เก็บอยู่ผู้เดียว <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย
มื้อนี้นวลพารวยก็มา
นี่เด้อค่ะ
เห็นบ่
ที่สำนัก
ร่วมสร้างศาลารวมใจ
สงฆ์แม่ชีดมค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ฉีดมมันนะ
ของแม่ชีดม
มา
เขียนไว้อยู่นะ
ค่ะด้านนี้ค่ะ
ตามต่อ
นี่แหละค่ะ
ปลา น้อย
ตัวเลขของแม่ชีเนาะค่ะกับ
เป็นผ้าป่าน้อยว่าซั่นแม่
ไอ้วันที่
ชีเรา
ตัวเลขของ
6 มิถุนาจะทำบุญไหว้
ปู่ฤาษีหลอดเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเลยยมพ่อ
เดี๋ยวตามไปฟังแม่
เพราะว่าไอ้
นี่เด้อค่ะ
ชีพร้อมกันว่า
เมื่อกี้ฝันเห็นเอาคนที่บ่มา
แม่ชีเพิ่นได้
แฟนเพิ่น
ไปในงวดนี้เนาะค่ะ
ผู้ขาฝันเห็นรัชกาลที่9
อืม
สมัยเนาะ
ค่ะ
สภาพไม่ขี้กับสภาพนี่ เบิ่งตามสภาพผู้ขาแล้วผู้ขาเฮ็ดงาน
ทำงานค่ะบ่แม่นเป็นหยังดอกค่ะแม่
ผู้ขาเฮ็ดงานเฮ็ดงานเองมื้อนี้เอง
คนหินเด็ดแดด
ทุกเฮ็ดทุกอย่างนั่นน่ะค่ะเพราะว่าเฮาอยู่ผู้เดียวก็ ซอยผู้เพิ่นเฮ็ดไปผู้เพิ่นก็มาเฮ็ดผู้เดียว ซอยกัน ฝันดีมากที่บอกสู่ฟัง <laughs> เป็นแนวทางของญาติโยมเนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็โมทนาบุญ ทุก โมทนาบุญทุกสายบุญนั่นนะที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันผู้การ
เดี๋ยวมาเขียนใส่เอาเพิ่นไว้นะ
งามคักงามแน่โพดตกลงมาก็ได้เนาะ
ชัดเนาะค่ะ
ชาร์จคือจะประกาศเขียนไว้เนาะ
เลขกับแจ้เขียนอะไรไปนี่
เขียน
74หั่นล่ะที่
เขียนแม่
ตัวเดียวรถเจ็ดซี่นี่เห็นเจ็ดซี่ชัดชัด
ชัดๆ
ชัดมากเพื่อเพิ่นเป็นแนวทางของญาติโยม
เพราะว่าเพิ่นตกมาเนาะค่ะ UC เพิ่นก็ตกมาเนาะ
ตกมาใส่กับบ่รู้
ก็เป็นไปได้นะคะ
ไปโอ้ทุกอย่างมันดิ้นได้เนาะ
เป็นไปได้ดิ
ค่ะ
เป็นไปได้เด้เที่ยเพิ่นอยาก
ครับ เอาปากกาอย่างอื่นได้บ่กับแจ
เฮ็ดอยากสร้างอยากกินอยากทานนำเฮาเนาะ
ค่ะ
สีอื่น
เพิ่นอยากบอกบุญ
แก้วสีอื่นบ่
อยากบอกบุญบอกกุศล ก็บ่แน่แนวทางของเพิ่น
เลขกับแจที่บ้านนี่นวลพารวยเอาละเด้ตุ๊กแก
กับแก่บ่
ตุ๊กแก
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 อยู่ดีๆก็ตกเปลงมาพี่น้องเอ้ยเลขตุ๊กแกก็ได้
เพิ่นก็ไปแล้วเพิ่น
สิได้เขียนหรอ
ห้าเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภเห็น แต่ว่าผมเห็น74นะครับ
74ล่ะชัด
เฮ็ดนำกันเบิดทุกคนนั่นแหละ74น่ะ
ครับ
เลขตุ๊กแกนี่
74 เลยล่ะ
เลขตุ๊กแก
74
อีหยัง 174บ่
ครับ
6
674
674อันสามตัว
74 แต่ว่าชัดๆก็คือ 6เอ้ย74 ค่ะ
7 74
เอา74 ละเอาสองตัวนะชัดๆชัดอีหลี
74 ชัดชัดมาก
74
ปู
ชัด
อ่ะ
แต่ว่าตอนเบิ่งกับตาลิ้นที่แรก3ตัวชัดเลยเด้
ลือ
เออเห็นเนาะเจเนาะที่แรกเนาะหกเห็นชัดอีหลีที่แรก
674 วันนี้เป็น
35
เพิ่นก็สิว่าเอาซ้ำนี่แหละเตี้ยวสองตัวรถซื้อสิว่าที่เนาะ
เสียงโทรชัดๆนั่นแหละนั่นน่ะเพิ่นฮ้อน
ชัดอีหลีเนาะคุณแม่เนาะชัดอยู่
จ้าเห็นชัดคือจังเขียนเนาะ
ครับปั่นเขียนไว้เจ็ดก็ยังมีขีดพร้อมเนาะ
เป็นเนี่ยคือนี่
มีขีดให้พร้อมบ่
อืม
377
ไอ้377เพิ่นว่าสิให้อหย่าง 3 ผู้เพิ่นบอก
3 7 7
ครับ
2 7 7
ต้องให้เลยจ้ะ เด็กกับแจต่อเลยบัดกับแจตุ๊กแก
กับแก่ตุ๊กแก
อย่าไปเขียนเลขกับแก้เด้อ
เขียนว่างานได้เขียนออกมา
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เดี๋ยว
นี่เด้อพี่น้องครับ ปู่ฤาษีหลอดเพิ่นฝากมาครับ
จ้าจ้าจ้า ไปออกไปแล้วเขาก็เข้ามานี่
อันพี่น้องหาซื้อได้ก็หาซื้อโลดเด้อครับ
นึกว่านี่เขาบ่เข้าใจ
หาเศร้าไว้ครับ
อืม
บ่ายค่ำจังน้อยพุ่นละเด้อฮ้อน
อิหยังคือสามคือหกตัวเพิ่นบ่
หกตัวปู่เพิ่นมาเขียนให้เดี๋ยวนี้แหละครับ
อ๋อปูเพิ่นเขียนให้บางนึง
อืม
ปู่เขียนให้ครับตัวสองตัวก็มี35นะครับ
บ่ โอ้
โอ้มีเลขหกตัวพร้อมบ่
ปูเขียนเพิ่มหกตัว
มีเลขหกตัวคัน
ยังวันที่ยังง
รางวัลที่หนึ่ง
หาซื้อได้หาซื้อไว้ว่าซั่นละว่า
โอ้ปูเพิ่นสิ
อืม
เปิดตัว
หาเที่ยหาซื้อได้ว่าซั่นเรามาให้องค์หนึ่งครับโอ้สาธุครับ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลย
ตัวใดตัวใดหกตัว
เป็นจังบุญจังคุณเนาะ
เดี๋ยวนั่ง เอาปูให้เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ
ก็นี่ล่ะเพิ่มตัวนี้ล่ะ
413377
อันนี้ก็คือเก่า
เรียกหกตัว
ค่ะ
ตัวใดก่อน
สี่หนึ่งสาม
41377
413377
413377เลขหกตัว
สี่หนึ่ง
สี
เลขลอตเตอรี่
413377
สาม
เลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
สาม เจ็ด
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
เจ็ด
หาซื้อได้ก็หาซื้อไว้หาเที่ยหาพอสันละว่า
สาม เจ็ด
เพราะว่าเพื่อผู้ที่ไม่ออกข้างนอกไม่มีโอกาสพวกกัน
ครับ
ทีนี่ถิ่มไป
นี่เด้อครับเด้อเอา
เดี๋ยวเขียนใหม่ค่ะ
เขียนแล้วเขียนแล้ว
อืม
หาเที่ยหา ซื้อได้
ปูเพิ่นว่าเขียนให้หกตัวติค่ะ
ครับ นี่แหละครับสิมีโชคกับบ่ยากเด้ครับตุ๊กแกก็ตกลงมาวัดปู่ก็มาเขียนให้โลดครับ
ยายจะโทรมาดีแล้ว
เลขลอตเตอรี่พี่น้อง413377
ฮัลโหลตา เออเพิ่นกำลังไอ้ YouTube เพิ่นเข้ามา กำลังไอ้นี่อยู่สันดอกว่าน่ะ ผู้ขากำลังสิคุยนำเพิ่นอยู่ สามสุดละหมื่น จ้ะ ก็ว่าเจ้าให้โทรบอกเนาะ เจ้าโทรบอกข้อยก็โทรบอกเจ้าบ่รับสายผู้ขาจักเที่ย อันนี้แบตก็สิเบิดไอ้ปูนก็เบิดพอดีแล้วนี่เบิดปูนบ่มีปูนเฮ็ดแล้วนี่ จังว่าสิเป็นตาได้บ่มื้อนี่ปูนน่ะ เบิดทุกถุงทุกถุงแล้วว่าสิขอปูนซั่นเด้ <laughs> แบตเตอรี่อ่อนเบิดบ่มีสายชาร์จ เจ้าสิเข้ามาอยู่บ่หรือจั่งใด สิเข้ามาอยู่บ่หรือจั่งใดผู้ข้าถาม บ่แล้วเพิ่นมาหาตัวเลขไปซื่อๆนี่แหล้วเพราะว่าผู้เจ้าให้โทรบอกผู้ข้าก็โทรบอกซื่อๆนี่แหล้ว บัดนี้เพิ่นมาเบิดเลยเพิ่นมาครบแล้วนี่สามชุดเด้อ เพิ่นมา บ่ นั่นล่ะว่าสิบอกขอปูนกับวัดห้วยประโดให้แหน่ปูนเบิด เพิ่นกำลังสิปล่อยตัวเลขอยู่เด้นี่ บ่ทันได้ปล่อยเด้นี่แม่ชี เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้ปล่อยต่างหากคุณนะ ในความฝัน
อื
<laughs> ในความฝัน
ม
ในฝันบ่ค่ะ
ในฝันบ่ว่าบ่ให้ปล่อยซั่นว่า
โอ้แม่คุณแม่เพิ่นบ่ให้ปล่อยติงวดนี้
แต่ว่าตั้งแต่ที่แรกแต่นี่ไปไหว้เพิ่นมาแล้วล่ะว่าเอาเพิ่นมาแล้วพญาเต่านี่
อ๋อ
อ๋อ
ตกลงคุณแม่สิให้
นี่บ่ค่ะพญาเต่า
นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกผู้ขา14งวดที่แล้วผู้ขาก็เลยไปเอาเพิ่นมาอีหลี
โอ้ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเพิ่นมาบอกมีขี้ก่อนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยไปบอกปู่อีก
ครับ
เพิ่นบอกอยู่ภูมินี้แล้วผู้ขาก็เลยต้อยไว้ตั้งแต่ต่องวดไว้เลยลูกสาวต้อยไว้ให้ ก็เลยบ่เว้าดอกผู้เพิ่นตามไปบอกปู่อีกก็เลยให้ปู่ปล่อยไป ผู้ขาบัดนี้ผู้ขาเข้าผู้ขาก็เลยไปเอาเพิ่นมา ที่นี้อยู่วัดอยู่บ้านตูม หม้องปู่บ้านตูมมันละ
อ๋อโพธิ์บ้านตูม
จากภูมิบ้านตูมมันละเพิ่นบอกเพิ่นอยากมาอยู่นำเพิ่นมาขออยู่นำที่แรกก็ผู้ขาสิบ่กล้าเว้าน่ะบัดนี้ผู้ขาว่าถ้าบ่ถือผู้ขาบ่เอา
อืม
อืม
ถ้าพญาเพิ่นบอกบ่ถือผู้ขาบ่เอามาเด้อว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยถือบัดนี้เพิ่นเลยบอกถือ บอกไอ้14ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชื่อแม่ก่อน
อืม
เพิ่นบอกผู้ขา14ตัวเดียวผู้ขาได้ต้องกลับแบบเพิ่นงวดนี้แต่เพิ่นบอกผู้ขาแล้วเพิ่นว่ายังบ่ให้ปล่อยว่าซั่นว่าตอนที่มือไปเนาะมือไปเอาไอ้
ครับ
มือไปไหว้วันพุธน่ะค่ะ เพิ่นว่ายังบ่ให้ปล่อยว่าซั่นบัดนี้มันก็หลายมื้อแล้วล่ะเนาะตั้งแต่วันที่เท่าใดแล้ววันพุธก็ได้ก็หลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็วันอาทิตย์
ครับหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็วันที่23แล้วล่ะแม่
มื้อนี้ก็วันอาทิตย์แล้วล่ะก็ปล่อยได้แล้วล่ะ
ครับปล่อยได้แล้วล่ะมันใกล้แล้วใกล้
อืมมัน
มัน
มื้อแล้ว
ใกล้
ใกล้แล้วมันมีแนวทางของญาติโยม
ครับ
บ่ปล่อย
ค่ะ
แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมก็ได้บ่เป็นหยังไอ้ผู้ชอบก็เอาผู้บ่ชอบก็แล้วไป
ลูกหลานกับ
ครับ
มันเป็นแนวทางของคนเฮา บอกก็ซื้อบ่บอกก็ซื้ออยู่ <laughs> ไม่ชี้ก็ได้
ครับ
บอกแน่บ่บอกแน่ไปซั่นล่ะมันเป็นแนวทางของเฮา
อันนี้แนวทางเพิ่นให้ตัวใดล่ะคุณแม่วันนี้
บัดนี้ <coughs> พอไปหาเพิ่นมาแล้วเนาะผู้ข้ากลับมาฝัน
เขียนลงครับ
ที่บอกความฝันให้ฟัง
ค่ะ
ครับผม
ก็ว่าเป็นหยังก็ฝันดีเนาะ ฝันว่ารัชกาลที่เก้ามาหาถ้าเป็นพวกโยมพ่อโยมพ่อสิคิดว่าจั่งใดนะ
โอ้กับ
ครับโอ้ฝันดี
ฝันดีค่ะ
โอ้ยมากสำหรับแม่ชีน่ะมาก
ตัวนั้น
จ้าฝันดีจ้ะ
รัชกาลที่เก้าเพิ่นมาหาผู้ข้า รัชกาลที่10ก็ มาก่อนรัชกาลที่10น่ะเอาเงินมาให้แม่ชีน่ะ500 ให้แม่แม่ชีพร้อม500 ให้ไปทำบุญให้พี่พระพี่นางกัลยาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กัลยาณิวัฒนาเนาะ
ค่ะค่ะ
พระพี่นางเพิ่นว่าจังซี่เอาเงินให้ผู้ขาน่ะ500บัดนี้พอผู้ขาเอาเงินผู้ขาแล้วผู้ขาสิไปทำบุญแม่นบ่เพิ่นก็เลยเขียนเอ้ยรัชกาลที่เก้าแหมค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขียนในโลงศพโลงแก้วมาน่ะคนหลายหลายแต่ว่า
โอ้ยคือฝันดีแท้
ดีมากก็สิดีมากก็เป็นจังซี่บัดนี้ไอ้รัชกาลที่เก้าเนาะ <coughs> เพิ่นลุกขึ้นมา ผู้ขาว่าเพิ่นลุกขึ้นมาได้ขาวขาวคือหยวกกล้วยนี่แหมค่ะ เพิ่นลุกขึ้นมาจากโลงบัดลุกขึ้นมาบ่พอบัดนี้โลงออกมาจากโลงบัด มาจับมือผู้ขาแม่นบ่มันจับได้กุมมือแหม
โอ้จับมือกู
กุมมือผู้ขาเอาสองมือผู้ขาที่แรกเพิ่นจะจับมือผู้ขาผู้ขาก็จับมือเพิ่นเพิ่นก็มาจับมือผู้ขากุมมือผู้ขาอันนี้คือการให้กำลังใจสำหรับผู้ขาเนาะ
ค่ะ
ผู้ขาก็ภูมิใจสุดๆคือกัน ว่าไอ้เพิ่นมาให้กำลังใจผู้ขารัชกาลที่เก้าผู้ขาฮักเพิ่นมาก
ค่ะ
ฮักมากนี่มากเลยผู้ขาก็เลยโอ้ตื่นขึ้นมามาส่องนะเบิ่งนาฬิกาตี 1กว่า
ค่ะ
ก็เลยนี่แหละก็เลยเป็นแนวทางว่า บุญวันที่6นี่ก็สิทำบุญให้พระพี่นาง
ค่ะ
พร้อม
ค่ะ
ที่ตามที่ความฝันมีขี้ฝันแล้วมีขี้สิเฮ็ดเลยน่ะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้คือว่าบุญที่จะทำนี่แหละที่ว่าเพิ่นให้เทวดาให้ปักต้นคือเพิ่นหยังคือสิทำบุญให้พระพี่นางเธอ
ค่ะ
เฮาเฮ็ดอยู่พี่ก็อยู่ไสก็ได้กันเป็นทำบุญเนาะ
จ้ะ
นี่ ถ้า ปีก่อนมีขี้สิมาบวชเนาะมีขี้ตายเนาะ มีขี้ตายไปแล้ว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นถีบผู้ขาน่ะผู้ขาสิข้ามพระแม่ธรณีเพิ่นไปแม่นบ่เพิ่นมารับไปน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหมอเพิ่นบ่รับแล้วผู้ขาอยู่วัด
โอ้ฝันบ่ค่ะเรื่องจริง
นี่เรื่องผู้ขาตายอีหลีเรื่องจริง
โอ้ค่ะ
ไอ้ปี49เนาะบัดนี้พอเพิ่นถีบผู้ขาตูมเดียวผู้ขาตกลงมาเนาะผู้ขาก็เลยจำได้ว่า
จ้ะ
ปีนั้น ผู้ขาตกลงมาผู้ขาบ่ได้จำหยังผู้ขาจำแต่เลขสามตัว เพิ่นผู้หาว่าผู้ขาบ้าเด้ตอนผู้ขาบ่ได้บวชเนาะ
ค่ะ
ปี49มันไอ้มางวดนี้น่ะเพิ่นลุกขึ้นมาแล้วเพิ่นขาวเพิ่นมาจับมือผู้ขา
อืม
มาจับมือผู้ขาก็ถามว่าเลขตัวเก่าบ่เลขตัวเก่าที่เพิ่นบอกพอครั้งนั้นที่เพิ่นบอกไม่ชี้นั่นบอก5 5พวกนั้นเพิ่นบอกผู้ขา589แม่นบ่
ค่ะ
งวดก่อนงวดที่ผู้ขาตาย
ค่ะ
อันนั้น เพิ่นบอกผู้ขาผู้ขาก็
ตั้งแต่ปี49เนาะค่ะ
จากนั้นผู้ขาก็ฟื้นขึ้นมาอีหลี
จ้ะ
จากว่าหมอบ่รับมันฉีดยาบ่เข้านั่นคือเรื่องจริงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไปนั้นมันบ่แม่นนรกมันเป็นสวรรค์ดอกเพราะมันเป็นปราสาท
จ้ะ
บัดนี้มางวดนี้เพิ่นลงจากโลงลุกออกจากโลงแก้ว มาหาแม่ชีมาจับมือแม่ชี ก็แม่ชีสิปลื้มหลาย
จ้ะ
เพิ่นก็ บอก948
948
948
เก้า
นี่
สี่
ก็จากว่าที่เพิ่นสิซอยเหลือแม่ชีหรือสิบ่ซอยเหลือผู้ขาก็บ่ฮู้เนาะผู้ขาก็เอาตามที่ว่าเพิ่นเคยให้แม่ชี
ครับ
เก้า
948
10กว่าปีที่แล้วเพิ่นให้จังซี่เพิ่นให้แม่ชีผู้ใดก็ว่าแม่ชีบ้าเนาะถือไอ้ตายแล้วตายแล้วถือเลขสามตัว
สี่ คือบ่ออกจัง
นี่ล่ะก็ไอ้ก็ว่าฝันดี แต่ว่าตอนที่ก่อนที่จะไปไหว้ปู่บ้านตูมก่อนที่ว่าสิไปเอาพญาเต่ามา
ค่ะ
ไอ้ <coughs> เพิ่นมาบอกแม่ชีอยู่ในศาลานี่ล่ะค่ะ เพิ่นบอกผู้ขาเนาะ มันจะเป็น851เพิ่นบอกไว้ก่อนไป
แต่ตองวดบ่ค่ะ
แม่นค่ะก่อนที่ไปไหว้ก่อนที่ไปวัดก่อนวันพุธน่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
แสดงว่ามีเลขสองชุด
851
มีเท่านี้ค่ะ
ครับมี
851
851
51
นี่คือครั้งแรกที่เพิ่นบอก
ครับครั้งแรก
ค่ะ
แต่ว่าไปมาแล้วบ่นี้ไม่ฝันเห็นในหลวงนี่
เด้อฝันเห็นในหลวง
อืม
ในหลวงมาหานี่
ค่ะ
851นี่เป็นชุดแรกมันบ่คุณแม่
ชุดแรกที่ว่าสิไปเอาพญาเต่ามาค่ะที่ว่า
ครับ
ครับ
สิไปไหว้ปู่บ้านตูม จ้ะ สิไปไหว้ปู่บ้านตูม
ครับ
เพราะไปไหว้ปู่บ้านตูมมาแล้วก็มาเห็นไอ้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9จ้ะ เป็นแนวทางของเพิ่น ก็แม่ชีก็เพิ่มภูมิใจเนาะถึงสิถือบ่ถือก็ภูมิใจน่ะก็สิทำบุญให้เพิ่นอีหลีค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันที่6ถ้าญาติโยมผู้ใดก็ถ้าผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ต้องเน้นคำนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อบ่ต้องมากดอกผู้ละ5 บาท10 บาท
ครับ
ทำบ่อยๆ ทำร่วมกับเพิ่นก็ได้บ่เป็นหยังค่ะร่วมกับแม่ชีก็ได้เพราะแม่ชีสิทำบุญให้เพิ่นอยู่
ครับ
ในวันที่6 มิถุนา เพราะตั้งใจแล้วนะคะ
ครับหลังหวยออกเนาะ
หลังหวยออก
ครับ
โยมพ่อโยมแม่สิมาร่วมบุญนำก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะค่ะก็สินิมนต์พระบ่ฮู้สิได้จักรูป
เวลาจักโมงแล้วครับ
สันจังหัน
สันจังหันเนาะครับ
<laughs> สันจังหัน
พี่น้องก็ต้องมาสิเนิ่นๆในเด้อครับ
จ้ะก็เพื่อมีสายบุญสายกุศลก็ผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศลนำแม่ชีก็ได้ค่ะในส่วนนี้พอเงินนี้นี่ทุกบาททุกสตางค์ก็สิใส่ซองให้ถวายพระมัน
ค่ะ
ครับ
เป็นบุญของไอ้ทำให้พระพี่นางตามที่เพิ่นบอกนะคะ เพิ่นที่เป็นไผก็สร้างเฮาระลึกถึงเพิ่นเฮาฝันเห็นเพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นน่ะเป็นเทวดาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะผู้ขายคิดได้นี่
ค่ะ
อาจสิเป็นเทวดามาบอก
เพิ่นได้เป็นสูงอยู่แล้วล่ะ
เพิ่นได้สูงอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นมาเพียงเพิ่นเป็นแนวทางเขามาบอกแม่ชีเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างคือจังนี่แหละนี่โยมพ่อโยมแม่มาเห็นที่แรกก็บ่เป็นสภาพนี้เอาไปมาทีนี้ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่ค่ะ
จ้ะ ค่ะเปลี่ยนไปหลายเนาะค่ะ
ครับ หลังจากที่มาเพื่อนนี่ก็มีแต่
หลังจากนี้สิ
จ้า
หิน
ค่ะ
บ่ทันได้มีหยังมาเดี๋ยวนี้ มีฮอดหม้องนั่งหม้องพักหม้องเซา
จ้ามีเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็สิได้มีเงินนี่ก็มีปัจจัยมีเบี้ยมีอัดก็สิได้ปูกระเบื้อง
ค่ะ
จ้ะ ปูกระเบื้องปูหยังไป
ครับความคืบหน้าขึ้นเสมอ
ครับ
จ้าคืบหน้า
ครับ
ค่ะ
ขึ้นซุมื้อก็เฮ็ดนี่แหละเนี่ยสองคนกับปู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็
ปู่ฤาษีมาซอยนะคะ
ปู่ฤาษีมาซอยแม่ชีก็เป็นผู้ไอ้ลูกมือ
ลืมเขียนนี่
ซอยกันยกซอยกันเฮ็ดไปผู้ละเล็กผู้ละน้อย
เดี๋ยวเบอร์บัญชีแอดสิขึ้นไว้ให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ
จ้าไอ้หมายเลขบัญชีก็นี่แหละค่ะก็ฝากฟังน้ำแน่ฝากน้ำแน่บ่ฟัง <laughs> ยังบ่ได้ฟังฝากน้ำแน่แย่สายบุญสายกุศลเพื่ออยากกินอยากทานน้ำแม่ชีนะคะ
เอาใส่ละปากกา
ค่ะ
แม่ชีก็ได้
ปู่ฤาษีว่าฟังไว้ในศีลในธรรมนะคะ
จ้ะ
ฟังในศีลในธรรม
มีโอกาสก็สิพาไปอยู่ของปู่ฤาษีก็ได้ค่ะเพราะว่าไอ้ตอนนี้กำลัง
เอาปากกาเด็ ตา
ไอ้ นี่สถานที่ซอยกัน
เอาเจ้าเขียนอยู่ผู้เดียว ครับ
กับแม่ชีดมกับปู่ฤาษีนะคะกับสายเดียวกันเนาะค่ะ
เป็น จ้าสายเดียวกันทำบุญน้ำกันกันไม่ขี้กันได้น้ำกันเบิดค่ะทั้งแบ่งได้น้ำกันเบิด
ไว้
เพราะว่าหนึ่งกับมันเป็นสายบุญน้ำกันค่ะ
ดู
เป็นสายบุญ
ค่ะอยู่ที่พักสงฆ์นี่ก็ได้ปู่ฤาษีมาซอยนะคะ
มันคือ
โอ้คนว่าไปใส่
เอาหมายเลขบัญชีมาให้ พี่น้อง
ไม่เพิ่นเบิ่งแน่ติ
ครับ นี่เด้อครับพี่น้อง
ไปใส่
ฝากเพิ่นไว้เพียให้มีจิตศรัทธาตอนนี้ปูนก็เบิดแล้ว
ครับ
ปูนก็หมด
ปูนกระเบิดนะครับ
แต่ว่ากับมามื้อนี้ก็ แล้วหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
ความคืบหน้าไปหลายอยู่จ้า
จ้ะก็ให้ ญาติโยมก็ได้เห็นนำกันนี่ล่ะค่ะสำเร็จไปหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แค่บ่ทันโดนเนาะตามที่จริงก็ได้
ค่ะ
ก็คือสายบุญเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
หมายเลขบัญชีนะครับ
นี่เด้อค่ะแม่ชีจะแม่นเพิ่นฝันดี
ไปเบิ่ง
ฝันเห็นรัชกาลที่เก้าว่าซั่นพ่อหลวงเฮา
เพิ่นมาจับมือผู้ขา
เพิ่นมาจับมือคันแม่นผู้ขาก็สิปลื้มคือเลานั่นล่ะ
ปลื้มปลื้มคัก
ครับของซี่เฮากันครับ
เป็นตาปลื้มให้ขาด
อยู่ฟังตรงของซี่ดอก ก็คิดว่าพัฒนา
ดีใจตัวยังคิดฮอดเลาอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ครับ
พัฒนาไปหลายครับ
จ้ะ
คิดฮอดตลอด
เพราะว่าบวชครั้งบวชปีพรรษาแรกเมื่อกี้ไปอยู่วัดเพิ่นเด้วัดถ้ำสิงโตทอง
เทเรียบร้อยครับ
อ๋อจ้า
วัดโบสถ์ไม้สักข้างหลังพุ่นเด้ถ้ำสิงโตน่ะ
ค่ะ
เทปูนเรียบร้อยครับ
ใต้คลิปนี้นะครับ
นี่ครับ ใส่
ใช้ของปู
ตั้งเชื่อมห้องที่ว่าเห็นนะครับ
ฤาษี อยู่ด้านนู้นบ่
อยู่ในหันล่ะ
ใช้อัน
เปิดไปอีก
บัญชี
นี่บัญชี
ด้วยนะครับเป็นแล้วครับ
นี่ของแม่ชีดมนะครับเด้อนี่เป็นแนวทางตัวเลขงวดวันที่
นี่เด้อค่ะพี่น้องหมายเลขบัญชี
1 มิถุนายนนะครับต่อไปเป็นของปู่ฤาษีนะครับ
แม่ชีดมพิมพ์แหวน
แต่ว่าก็สิมีคลิปของเราอีกต่างหากอยู่ดอกนะครับ
นี่เด้อค่ะตามนี้เด้อหมายเลขบัญชี
นี่ครับ ปู่ฤาษีหลอดนะครับ
คนละสีอยู่
ท่านนี้แล้วก็น่าจะ
ของปู่ฤาษีนี่เป็น
ครับสีส้มครับ
สีส้ม
ยังขาดกำลังทรัพย์ที่สนับสนุน
พี่น้องทั้งแฟนเพจนะครับตามนี้นะครับเด้อให้พี่น้องโชคดีกันสุขทุกคนนะครับ
แต่ว่าผู้ใดโชคดีก็
ครับ
ลองให้ความ
เพิ่นก็ทำบุญ
ที่กับหมายเลข
ร่วมกันคือเก่า
ขอให้พี่น้องโชคดีกันครับสวัสดีครับ
มา
เด้อค่ะหมายเลขบัญชีตามนี้ธนาคารกรุงเทพ แม่ชีดมพิมพ์แหวนนี่เด้อค่ะ หลักคือหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพค่ะ
ต้องกลับมาม่วง
มี
หมายเลขบัญชีปู
นำกันนั่นแหละค่ะ
ผู้ใด นับกัน
นำกันค่ะเพราะว่า
โอ้บ่ค่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดพุ่นแน่สร้างพุ่นแน่สร้างพี่แน่ค่ะ
โอ้
เป็น
จ้ะ
ไปเขียนตุ๊กแกถูกบ่
เห็นนำกันเนาะค่ะ
จ้ะ ซอยกันสร้างเพิ่นก็บ่มีทรัพย์เพิ่นก็ลงแฮงบัดพอมีทรัพย์เฮาก็แบ่งเพิ่นไป
โอ้
ค่ะ
แบ่งกันไปค่ะเพราะว่าในส่วนนี้มันเป็นของเทวดาทั้งเบิดบ่แม่นของผู้หนึ่งผู้ใด
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะ ก็คนเฮาค่ะสังขารเฮาเข้าใจกันมันบ่ยากหรอกจ้ะ
ครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับหมายเลขบัญชีนะครับตามที่แอด
นี่เป็นของแม่ชีเด้อค่ะเป็นตัวเลขของแม่ชี
มึงดู
เล่าค่ะ
โชว์มาให้นะครับ
มึงก็ได้เครื่องเพราะท่านได้เครื่องอยู่ ดูโทรศัพท์ฮ้อนหลาย
นี่เป็นของปู่
เอาอีกแล้ว
ฤาษีเด้อค่ะปู่ฤาษีหลอด
เอาอีกแล้วซุม
ปู่ฤาษี35
แม่ชี
รับวงในอีกแล้ว
ค่ะ
แม่ชี ไอ้มีแต่สามโตนี่เนาะค่ะมีสองโตเนาะค่ะ เป็นนิมิตฝันได้สามโตสองครั้งแม่นบ่ค่ะ
ประมาณ แม่นค่ะแต่ก่อนที่ไปไหว้ปู่บ้านตูมเพิ่นมาบอกก่อนล่วงหน้า851
851นี่เพิ่นให้ก่อนที่จะไปไหว้
ให้ก่อนที่ไปไหว้ค่ะ ไปไหว้
เพราะ ค่ะ
ไปไหว้ปู่บ้านตูมไปพญาเต่ามาอันนี้พ่อไปเอาพญาเต่ากลับมาแล้วมาเห็นในหลวงรัชกาลที่9 จ้ะเพิ่นบอกว่าให้ทำบุญให้พระพี่นางเธอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าสั่นความหมาย เพิ่นบอกให้ทำบุญให้เพิ่นก็เลยลงมาจับมือผู้ขา
อืม
เพิ่น ก็เลยเห็นนั่นล่ะ อะไรยังล่ะ948หรือ849นี่ผู้ขาก็บ่แน่ใจเนาะลางเที่ยน่ะ
ค่ะ
โอ้กระตุกเก้าคือกันล่ะเนาะค่ะ
เพราะว่า
948 984บ่ค่ะหรือ
948 984นี่ล่ะเนาะ
จ้าจะว่ามันสิกลับกันนะว่าตัวใดมาหน้ามาหลังบางคนเพิ่นก็บอกว่าเอาตัวนี้มาขยับจั่งซี้นะคะผู้ขาก็มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ก็ให้เพิ่น
ค่ะ
948
ก็ให้ กลับหกประตูไปโหลดเนาะค่ะ
จ้ะ ก็ง่ายๆก็เท่านั้นล่ะ
948นะคะ
เพราะว่าไอ้ เพิ่นสิมาให้โชคโชคถือว่ามีที่มั่นใจอยู่งวดนี้ถือว่ามั่นใจยังภูมิใจนะคะภูมิใจภูมิใจภูมิใจที่แล้ว
ครับ ครับ ถือว่าฝันดีคักเนาะแม่เนาะถือว่าฝัน
ค่ะ
ดีสุดๆเลย
ดีคัก
ค่ะ
จ้ะ
ดีสุด
ดีสุดๆแต่ดีใจเพิ่นว่ามาสร้างมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่ก็คือ
เป็นตาดีใจนะแม่ชี <laughs> ค่ะ
ผลงานก็คือแล้วไปหลายแล้วนะจ้ะ
ดีสุดๆเลย
<laughs> เป็นปลื้มอยู่
<laughs> เป็นปลื้มนำ
อยู่ในถุงก็มีเด้อโยมพ่อบักม่วงนะคะ
มื้อนี้ทีมงานเราจะค้นหินอีกบ่
เอาคนจักเบิดก็ได้
บ่มี บ่มี หินบ่มีหินให้คนบ่มีปูนให้คน
เอา
อ๋อ
แล้วค่ะ
ปูนหมดแล้วแม่นบ่ค่ะ
<laughs> โอ้หมดแล้วค่ะ
ถ้าอันนี้ก็อยากขอจะค้าอยู่แล้วไปซื้ออยู่บ้านเนี่ย และจะหาถุงก็ยังดี
ๆนี่แต่ละครับ
นี่แม่บ้านตรงสี่แยกเลยค่ะ
<laughs> แล่นไป